ระวังปวดหัวรักษาตามอาการไม่หายขาดนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนจะมีคนไข้ของหมอเนี่ยปวดหัวหลายคนมากๆเลยและส่วนใหญ่ก็ทานยาแก้ปวดกันมาทั้งนั้นนะครับหมอพบว่าพอหยุดทานยาเมื่อไหร่ก็จะกลับมาปวดเหมือนเดิม วิธีการรักษาที่ต้นเหตุ คือต้องดูว่าปวดเพราะอะไร ไม่ใช่เป็นอะไรฟังดีๆนะครับ ปวดเพราะอะไรไม่ใช่เป็นอะไรเพราะถ้ารักษาตามอาการก็คือการกลบอาการไม่ใช่การรักษาที่ต้นเหตุเป็นการรักษาที่ปลายเหตุ วันนี้หมอรักษาเคสหนึ่งกรณีปวดหัว รุนแรงเรื้อรัง ต้นเหตุเกิดจากลมร้อนขึ้นสู่ด้านบนนะครับ วิธีการรักษาฝังเข็ม ขับลมร้อน ให้ออกไปและทานสมุนไพรปรับลมปราณเป็นการรักษาที่ต้นเหตุ เวลารักษาที่ต้นเหตุแล้วโอกาสเป็นซ้ำก็จะน้อยและที่สำคัญคือไม่ใช่การกลบอาการเพราะฉะนั้นใครที่มีอาการปวดหัวหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่รักษาจากอาการที่เราเป็นไม่ใช่ว่าเป็นอะไร ดูว่าอาการที่เป็นเกิดจากอะไรและรักษาต้นเหตุเป็นวิธีที่จะรักษาและทำให้หายขาดครับ อวยพรให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงครับด้วยความห่วงใยครับหมอภัทรแพทย์ฝังเข็มสวัสดีครับ